สวนครัวหน่อยๆครับพี่น้องพอได้เก็บขายมือละร้อยสองร้อย พอได้กินเองนะครับเติ้งบักพริกบักเขือ บักพริกบักเขือ กะเพราโหระพาแมงลักมีทุกอย่างครับ อย่าเคาะอย่าเคาะ นี่ก็มาทายน้ำปลาครับทายน้ำปลา นี่ครับสวนครัวนิดหน่อยครับ สวนครัวเกษตรผสมผสาน สวนพริกบะเขือครับเก็บได้ขายอยู่มือละร้อย สองร้อยพอได้ค่ากับเขา
น้ำมันเริ่มแห้งแล้ว
นี่ก็เปลี่ยนน้ำปลาดุกครับ นี่ไงน้ำปลาดุก อย่าทำมันจะตาย
อะไรหนูจะเขี่ยมันมาตรงนี้
เปลี่ยนน้ำปลาดุกครับนี่ มีเลี้ยงไก่ครับ เลี้ยงพ่อไปต้มเอง เลี้ยงไก่
จุดจุด อันนี้นะ
เลี้ยงมากครับพ่อได้ลูกซอยให้เขาเป็ดเขาไก่ มีเป็ดน้อย
ว้าวน่ารักจังพ่อ
เดี๋ยวยังไม่ให้อาหารเลย
เหรอ
เป็นของหมูเก่าครับหมูราคาถูกเสาเลี้ยงครับหัวอาหารกับแพงหมูกับราคาถูก นี่ขางเป็ด
เอาพ่อทำไมมันเยอะจัง
พ่อแม่พันธุ์
พ่อใครเอามาให้ทำไมเยอะ
เลี้ยงไว้ลาบ เดี๋ยวไปเบิ่งตะกแตนครับ
พ่อ
นี่ครับตะกแตนก็มีครับ ผมเลี้ยงเอาไข่ครับนี่ เลี้ยงเอาไข่พ่อแม่พันธุ์
พ่อทำไมไม่พาไปดูตั๊กแตนเล็กด้วย
ดูตั๊กแตนใหญ่ก่อน
ไม่ดูหรอ ไม่ดูตั๊กแตนเล็กใช่ไหม พ่อทำไมมันหายไปหมดล่ะ
นี่ ไก่ได้ทอดแล้วครับนี่เก็บไข่อีกรอบสุดท้าย วันนี้ก็จับโตครับ จับโตทอดเลย อย่าไปทำมันอย่างนั้น
พ่อพาไป เดี๋ยวพาไปดูตั๊กแตนตัวเล็กครับ
ไหน
นู่น
ไหนไปดูตัวเล็กเหรอไปไปดูสิ
นี่
ตั๊กแตนตัวเล็กเหรออันนี้อันนี้
ใช่แล้ว
ฟักไข่เองครับนี่ อันนี้ฟักไข่เอง เก็บไข่จากแม่พันธุ์มาหันนี่แหละครับ มาฟักไข่นี่ ตัวน้อยๆเนี่ยเต็มเลยครับนี่ ฟักไว้ประมาณสองขีด กำลังฟักครับนี่ ขยายพันธุ์เอง ยังมีอีกเรือครับ
เดี๋ยว
อ้าว
พามาดูไข่มันนะครับ
แล้วพอแล้วไปครับ
แต่ว่า พ่อทำไมเป็ดตรงนู้นมันเยอะจัง
ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เกษตรผสมผสาน สวัสดีครับก่อนพี่โจ
สวัสดีครับ